KPP ไปไหน เกี่ยวข้าวค่ะ
มื้อใด
เมื่อหันดี
เอามาได้ไหม แล้วจะได้ตรงๆครับพี่น้อง
ตอนบ่ายๆพระเจ้าใจดีพาไปหาเห็ด วันนี้ไปไหนครับลูก
เกี่ยวข้าวครับ
เกี่ยวข้าวใครคะ
เอาปลาปึกครับ
ไปทำการบ่เบิ่งหน้าหน่อยเด้อ เบิ่งหน้าหน่อยเด้ออย่าเป็นลม
อายนะเบิ่งเฮา
เอาบ่
หยุ่งครับ
จะรีบไปไหน ไปเลยเขาตามเวลาได้
เฮาเฮ็ดหยังวะ
มาด้วยจ้าทุกคนจ้ามากินข้าวนะคะ วันนี้จะพาหลานไปเอาแห้ง ไปส่งแห้งค่ะ ติดแห้งเพิ่นจ้ะ บนแม่ไปเอาแห้งไปส่งแห้ง อ้วนก็ไปจ้อยก็ไป
สิ
นี่ต้องจับปลาแหลกบองKPP กำลังสั่งผลิตจ้ะ อันนี้ขวดใหญ่นะ แจ่วลาวขวดใหญ่ อร่อยซาวแต่ว่าอาจจะไม่เห็ดกระปุกใหญ่ปานนี้ อาจจะเห็ดกระปุกครึ่งหนึ่ง70 บาทจ้ะ อย่างว่า นอนจากทุ่มเมื่อคืนเชียว ตีหนึ่ง
เที่ยงเอ้ย 5 ทุ่มครึ่ง
ฮะ ตอนบ่ายๆพระเจ้าใจดีพาไปหาเห็ด ไปหาเห็ดหรอวะเทป เกลือมันมือบะ อะไร
เนี่ย
เบิ้งหัว
ฮะ
อุตส่าห์ดัดผมฟาร่า ติดขนตาขั้วโลกเหนือ
แต่ตานั้นยังหนาอยู่หนังตายังหนาอยู่เลยแบบคนเพิ่งตื่นอ่ะเข้าใจปะ จักซิว่าแสดงว่าตามันแบบ
ก็ยังบ่ตื่น
เออ
ไปเกี่ยวข้าวจ้า เราไปใส่หันเราไปใส่เจ้าหัน ดีแล้วเนาะทำเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วไป
กิน
วันนี้ไปเกี่ยวข้าวน้องโบนะคะ เฮ็ดจะออก ข้าวกระเกี่ยว นี่สึกของใครคะ
รีสอร์ท รีสอร์ทไผล่ะ
ทำไมสีสวยจัง
ฮะ
ทำไมสีสวยจังเลย ไม่ยัง มาค่ะทุกคนจ๋าเราจะมาลงแขกแม่น้องปู ที่ข่มขืนลาวค่ะนะ ลุงแขกด้วยเนาะค่ะเคยยังลงแขก
ลงแขกแม่น้องปูไป
ลุงต้ม
ทำซ้ำเล่าด้วยลงแขก
น้องจำได้ อันนี้ตุ๊กตาที่จับมาจากอันนี้เราหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่หรือเปล่า
ไปค่ะ
เด้อเด้อมาเกี่ยวข้าวน้ำกันเด้อ
มาเด้อจ้าเด้อ
สู้ไหม
สู้จ้า
ช่วงหลุมมันหนาที่มันสิตายหั่นนะ เจ็บมัน มันบ่ตายกับเกี้ยวนะ
ลาลาลาไม่ ลาเฟอร์รา นอมปอหลอก ลองบ่เป็น นอมปอ
ทางพี่จ้าทางพี่จ้า สวัสดีค่ะ
รายงานตัวหน่อยค่ะ เป็นใครคะ
วันนี้แม่น้องโบนะคะ ละวานจ้าละวานเกี่ยวข้าวจ้า ละวานไอพ่อแม่ไอ้น้องค่ะ
กาบคอยอยู่ใส่กับประเทศ
ว่าวนะแม่แป้วจะเป็นว่าวนะ
เออ เจ้าว่าวเป็นหันอันนี้เป็นภายนอกยายนี่
แม่น้องแปวจ้ามาส่งแห้งเพิ่นอยากกะลิกกิ๊กก๊อกกับบ่ได้
สิลักไปหาเห็ดก็บ่ได้แม่นบ่
เออสิลักไปหาเห็ดละโงกกับบ่ได้
เกี่ยวข้าวดำง่ายอยู่ มื้อนั้นเกี่ยวข้าวหญ้าจ้ะ นี่ข้าวเป็นมากขนาด
อยู่น้ำแม่จะบอก
แล้วเราก็วางอย่างนี้นะคะทุกคนจ้ะ
อ้าวกูไปบ่มาคอยอยู่ข้างคันบัดนี้
คิดทำเล่มันบ่
มันรกเหลือเกิน แล้วก็หกอย่างไง
โอเคไปพักพูดแล้วก็มาเกี่ยวข้าว เบิ่งข้าวเพิ่นเป็นเบิ่งเนี่ย นักขนาด
เอาจับอีกแล้ว
บุเหรอบุแบบบุถ่ายข่าวเลยแก
โอ้กูต้องเปลี่ยน เบียร์ฮะ
มึงมาแต่ใส่
มันพูดกูไปเลือกกินข้าวกับ
ไปหาเห็ดบ่ ไก่กกตาล500 เมตรอยู่บ่รอบนี้
พี่นี่นะพี่ลงนี่นะ
โอ้ลงหน่อยจากกันนี่นะ
ไม่นี่เจียนี่เลยนะนี่เป็นยัง
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับเดี๋ยวกูไหวงามฮะ
เออเกี่ยวข้าวไว้ได้ไกเออ มึงไปใส่มากูบอกว่ามาหากูแน่
เอาไม่ได้
เมื่อหันดิ
เอามาได้ไหมฮะ
เออ
โอ้โหเอาว่ากูเข้าสวนอยู่วันเดียว
มึงอยู่ใส่
ว่ากูเข้าสวนคือไก่อยู่
ส่วนใส่ส่วนกูหันอ๋อเมื่อวานกูไปเกี่ยวข้าว
กูไม่ได้ไปอย่างหรอกพี่ค่อย นั่งแต่ละมือกูได้คิดยัง
อะไรล่ะซึมเหล้า
บ่ดีนาย
ตั้งแต่เมียทิมนี่บ่มันเป็นสะได บ่อยากพบพ่อใครเลย
เออกูนอนเนี่ยซีมือติดอะไปลุกกินลุกเที่ยวน้ำลุกนอน
ตั้งแต่อกหักมันนี่ มึงจ่อยขนาดนั้นมึงเนาะฮักแท้มันบอกพวกนี้บ่
เอา
แม่ของลุงเนาะบ่คิดว่าเขาสิทิมมันน่ะ
กูคิดแล้วคิดก่อนแล้ว
ขึ้นอยู่บ่เข้าน้องโบเป็นขนาดเลยท่วมเขาเจ้าของ ให้ไปเป็นพระเอกมิวสิก
ไอ้บ่
โอ้ยตอนมันเรียนเนี่ยมันหล่อขนาดนั้นมันเป็น top 5ในห้องเลยเดี๋ยวนี้นะ คุณเหมือนนี่มันก็หล่ออยู่ หล่อคนละแบบนะเชียวเนาะ
ของป่า
เราจะพูดเพราะด้วยกันเนาะ
บ่ได้ มีได้จะรีบกูมัก
มันได้ชีวิตฮะ
เออ
มันบ่ชีวิตมันบ่ป๊อปเนาะ
มันบ่ใส่มันบ่ตรงมันบ่
เดี๋ยวจะเลิกเกียร์
เฮ้ยให้บอกแต่ว่ามันเครียดมันเครียด
เกียร์จะเอาเองหรอก
นั่นแหละวะ เฮ้ย คือแข้งดิครับ
นั่นแหละ
นี่นะ
ครับ
ช่องอะไรคะ
จบหน่อย
ช่อง PKG Channel ครับ
ไอ้ความผิดพลาดทุก
ช่างประกรณ์ครับผม
ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาลงแม่นบ่
ครับ
เฮ็ดเวียกหนักเนาะเดี๋ยวก็เฮ็ดงานเดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวเนาะจ้ะเนาะ
งานหลายโพดครับสะพัดอัน
พ่อน้องโบด้วยจ้ะนี่
ลง YouTube มาเนี่ยแล้วคน ขออันตัวไปเฮ็ดงานหลายครับ
เนี่ย
ช่วงนี้
มอง
ก็เลย
บัตรคนบายจน
บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังต่อเฮ็ดหยังเนาะ
ก็เลยบ่ค่อยว่าง ครับผม
นานๆจะลงเทื่อแม่นบ่
ครับนานๆจะงานใดล่ะบัดนี้ ฝากติดตามไปด้วยครับเด้อ
ช่อง
ช่อง PKG Channel ครับช่างประกรณ์ครับผม
โอเคค่ะ
เกี่ยวเข่าหน้ากับผมครับไอ้ KPP มาไอ้เกียรติมาเกี่ยวซอยแล้วครับเนาะ
เพิ่มเรียกกับของครับเด็กมันนี่ได้ตัวเท้าตัวนึง
ผมก็เลยมาเฮ็ดอาหารป่าให้เพิ่นกิน
แมนครับเนี่ยในห้างแตนครับ
คือบ่เลี้ยง
ตายนกแม่มัน
แตนแค่หน้ามันตอดมือผมจนบวมเลย
นี่มันลุงเลี้ยงง่ายแม่มัน เลี้ยงง่ายขนาด
แก้แค่มันสักวันมือเนี่ย
เอาเปลือก
จี้ให้
กี่ปุ๊บกี่ปั๊บ
พี่
เออ
ชิมึงดูเป็นยังไงมันมักแห้งมันวะ
ว่าลุงแม่เลี้ยงง่ายเลยแมวข้าวลูกให้
มัก
ติดไฟติดบ่เนาะเนี่ยเนาะ
เดียวเจ้า
กินมันสิหอมมันบ่
เขาให้ปีใหม่ให้เขากิน
นี่มันสิหอมได้คันดมคันบ่ดมก็บ่หอม
สามหลังเลย
ตายเลย กูเจอที่มึงเรื่องเลย
แม่นบ่
ได้แล้ว
เฮ็ดจบ
ไปเลย
ว่างเลย
อะไร
ไปเลย
กินเคยก็ง่ายดูได้บางจบเหรอ
เมื่อล่ะ โอ้ ไม่
อืม
ธรรมดาจะเริ่ม
นะ
บ่พอ
ทาป้องผมเป็นของทาป้องผมเป็นของ มันบ่อยู่เลย
ก็สุกบ่สุกเนาะ แต่ว่า KPP เพิ่นมากินของแปลกครับสุกก็กินได้ดิบก็กินได้ครับกินแปลกๆกินได้หมดกินบ่เลือกครับ
กินได้หมดจ้ะ
คือบ่กินหางมัน
ฮะ
กินยังนะ
กินทางมันเลย
กินของแปลกเนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้ KPP เลยครับเด้อพี่น้องครับ
ให้หอด200,000ซับในท้อ
ครับให้ฮอด200,000นะ
เอาจะเงามันเลยบ่ฮัก
พี่มันมักกินของแปลกครับ กินแตนครับ
คนตกมือโอ้ขอทอลายนะ
แล้วสิได้ตรงๆครับพี่น้อง
มันดึงลงมือ มันดึงใหม่นะพี่
แกะเบิ่งเนาะ
แกะเลย
เอาให้พี่ไปแกะเบิ่ง
บ่กินบ่เจ้า แบ่งกันนะ
ย่าน
จะบ่กินอ่ะ
ย่าน
อะไรล่ะต่อจนยังกินใหญ่กว่าแตน
เก็บเบิ่งดู
โอ้โหเจอแม่มาเลย
เอากินเบิ่ง
บ่กินได้แม่มันสิตอดปากปากปูได้พิมพ์รีพายซิซ่ายได้เนาะ เกรงใจคนตาหน่อยได้อน้องโบ โอ้ยมันสิเป็นแม่มันล่ะ หวานวะนี่นี่นี่ นี่ จ้ะแม่นางไหม กินบ่ทิน
เนี่ย
อ้าวคอยคือว่าเจ้าสิหายคอย นี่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  บอกคอยบ่มักแบบนั้นคอยมักแบบนี้
เป็นตะมัน
มันไอ้ มันไม่ขี่ได้เหรอ
น้องโบเราก็มักบ่ บ่กิน
หอม
แกกินบ่ แกกินแตนบ่ โลกส่วนตัวอีกแล้วหูฟังจ้ะ
น้องใส่บ่วงสิหรอ
เกตนี่ว่าเพิ่นบ่ได้ยิน
เกต เกต
บอกเราอย่าให้บ่อยากให้เราใส่อย่างวะ
เกต
สงสัยเปิดแบบสุดเลย
มันคือขม
มีทะเลนี่
บ่ขมดอก
กินแตน
บ่ แตนเป็นแมลง
ไกลๆนั่นนะ
มันบ่ติดคอเกต มันบ่ติดคอนะ
บ่
คอกระสั่งบ่กินแมลงเหรอ
นี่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 บูนี่
เหตุผลที่เพิ่นบ่กินตั๊กแตนคือขามันติดคอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่แตนมันบ่มีขา มันเป็นหนอน
อะไรที่เป็นธรรมชาติอร่อยหมด
ปุ๋ยธรรมชาติ
หืม
ตอนนี้ก็เหลือ จะให้โบ เหลือจะให้เจ้าของ หน้านี่
ถ้ากินแล้วคือเซ็กซี่แท้
<laughs> ของด่ากิน ถ้ากินเจ้าคือเซ็กซี่ของด่ากิน ก็ย่านนะคะ
มอบให้พีพีจัดการให้เรียบร้อย
ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะนะคะ แต่จะขอลาก่อนจ้ะ เพราะว่า สิเล่งมือได้ปะนี่นะกินหวาน สิไปหาเห็ดเพียงน้องโบเนาะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาสร้าง
ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ถ้าอยากจ้างก็จ้างเด้อKPP เกี่ยวข้าวไว้นะ ไม่ได้มาเล่นๆนะ ครึ่งมือ150บาท โดยส่วนมากอยู่นี่เขาจะสิจ้างเครื่องมือแต่ไม่ค่อยจ้างเต็มเพราะว่าอีกเครื่องมืออยากให้ไปทำธุระของตัวเอง นี่ไปเมื่อได้จ้า จ้างอยู่ใส่ไปเมื่อ จ้างอยู่สุราษฎร์ก็ไปจ้าจ่ายค่าตัวให้พ่อเขาแหละ
ไปพูดเก็บไปครับ
ภูเก็ตก็ไปจ้าแซนด์บ็อกก็ไป
นี่เขาเกี่ยวเนาะ
รับรอง ว่ามีผิดหวังเกี่ยวข้าวไว้ปานหยังแล่นเกี่ยวคนนั้นซะบ่เกรงใจน้องโบ
จ่ายครับเด้อจ่ายเอาจ่ายเลย
เบิ่งนี่ บ่ได้เกี่ยวข้าวจ้าปีกลับมาก็เป็นคือเก่าย้อนว่าเป็นลูกชาวนา
อะยังโดดสโบ ใช่การ์ตูนแน่ๆเลย
ต้องใส่ได้กินหวานด้วยมันนี่ กินอยู่บ่โบ
กินก็ได้
กินก็ได้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะมันนี่ก็มาแบบว่า
ช่วยกิน
เอาบรรยากาศท้องทุ่งลูกชาวนา บ่ลืมกำพืชของเจ้าของ บินไกลปานใดก็มาตกอยู่ <laughs> การเฮ็ดนาคือเก่า การบ่ลืมกำพืชเป็นอีกอย่างที่ดีจ้า
ก็พืชเป็นยังครับ
กำพืชคือสิ่งที่ตัวเองเป็นมา ไม่ใช่ว่าได้ดีแล้ว ฉันเกี่ยวข้าวไม่เป็นแบบนี้ว่าได้เด้อพี่น้องนะ อย่างมาวันนี้ก็จะเตะลงคันเทนานะ แค่ไปปีไปไหน เกี่ยวข้าวค่ะ ไม่ได้นะ เราต้องแบบว่า อย่าลืมกำพืชจะไม่แบบว่าพายพาด้าใช่ไหม แอร์มงแอร์เมดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็มาเกี่ยวอย่างเงี้ย โอ๊ยหนอนแบบนี้บ่ได้นะ
ตื่นหมด
บ่กล่าวลูก
ฉันจะสิคิวด้วยพี่น้องนะ มีพายเนี่ยกับมาใส่อุปกรณ์ในการถ่ายทำคลิปนะคะ โอเค พี่น้องจะขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ